วันนี้พามาส่องของกิน ขบเคี้ยวกันนะคะว่าตลาดนัดเดี๋ยวนี้เขาขายอะไรบ้าง ก็ของน่าซื้อทั้งนั้นนะคะ ของอร่อยๆมาดูว่า เขาซื้ออะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะอันนี้15ขอ5 บาทพ่อ จานชาม20ค่ะ
ไอ้นี่มันกลิ่นอะไรมั้งคะคุณคะ
เม็ดทานตะวันมีกลิ่นวอลนัทด้วยนะ
กลิ่นเหรอจ๊ะพี่ตอนนี้มันรวมๆกัน
แต่มีแต่
เมื่อกี้
เออเดี๋ยว
ลาเวนเดอร์
กลิ่น
นะ
อย่างเดียว
พุทราอ๋อ
อันนี้ของพี่สับปะรดทอนพี่ พี่ขอบคุณค่ะ
นี่เป็น เรียกอะไร จินจัง สาหร่ายม้วนอบกรอบ อันละ20รสดั้งเดิม จินจังรสดั้งเดิม สาหร่ายม้วน จูรี่ของจูรี่ เนยถั่ว ก็น่ากิน มีอะไรมั่งวันนี้มาส่องของกินหน่อย วันนี้มาส่องของกิน อันนี้คืออะไรเนาะ พีนัทบัตเตอร์ มีขนมแปลกๆนะ อัลมอนด์ อัลมอนด์ ยูไนเต็ดอัลมอนด์ อ๋อ อันนี้ รสช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ อันนี้ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต and white chocolate บ๊วย บ๊วยรสต่างๆ วูดดี้ช็อกโกแลต อ๋อขนมญี่ปุ่นก็มี ยี่ห้อนี้อร่อยนะเนี่ย เคยไปซื้อถึงญี่ปุ่น
เขาช่องอะก็ได้
เนี่ยยี่ห้อนี้อร่อย60 บาทเคยไปซื้อถึงญี่ปุ่นนู้นนะ เนี่ยอร่อยมากค่ะ ยี่ห้อเนี้ย เป็นบิสกิตรสเนย แล้วนี่อะไร อัลมอนด์ ตากูดดี้ ถุงใหญ่ อัลมอนด์อบเกลือ อันนี้มีครึ่งกิโล500 กรัมวันนี้มีถุงใหญ่เลยนะคะเนี่ยอร่อยมาก ของญี่ปุ่น
ขอเอาก้อนสุญญากาศมาส่งมาให้ดูเท่าไหร่
นี่ถุงใหญ่เลยนะ135 กรัม นี่มีปลากรอบ ปลากรอบ25 บาท โอ้น่ากินมาก
มันเป็นห่ออย่างนี้จะเป็นน้ำตาล
ถั่วปากอ้าอบกรอบ รสไข่ปูโอ้
อันนี้เหลือแต่
รสนี้แปลกดีจังรสไข่ปู นี่เป็นช็อกโกแลตคุกกี้เนาะเป็นโยเกิร์ตด้วย ของกินแปลกๆดี อันนี้รส มัทฉะช็อกโกแลตคุกกี้อ๋อใส่ชา